สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์ม เข้าซีรีส์เล่มใหม่แล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในหนังสือที่มีชื่อว่าขงจื้อนะครับ สอนคนธรรมดาให้เป็นยอดคน เขียนโดยคุณพลฉลาดแพทย์และคุณทวุฒิปัญญานะครับสองคนนี้เนี่ยเขาชอบ เอ่อแรงบันดาลใจของทางฝั่งด้านทางจีนมากนะครับผม วันนี้ครับเนื้อหาก็จะเป็นประวัติของท่านขงจื้อนะครับผมมาดูกันว่าเขาเขียนว่าไงบ้างครับ ขงจื้อหรือที่คนไทยเรียกกันหลากหลายออกไปว่าขงจื้อขงฟูจื้อหรือขงชิวอืมจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกกันแบบนี้ผมก็ได้ยินแต่คำว่าขงจื้อนะครับ บุคคลนี้นับว่าเป็นนักคิดนักเขียนที่เป็นสุดยอดนักปราชญ์แห่งแผ่นดินแห่งแผ่นดินจีน เป็นชาวแคว้นหลู่ที่มีชีวิตในระหว่างปีคริสตศักราช ก่อนครับก่อนคริสตศักราชห้าร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าก่อนคริสตศักคริสตศักราชนะครับขออภัยด้วยอ่านสะดุด แม้ว่าเวลาจะผ่านมานาน สองพัน ปีแล้วเนี่ยแต่หลักความคิดและคำสอนของท่านขงจื้อก็คงยังฝังรากลึกในสังคมและวิถีชีวิตของชาวจีน อีกทั้งยังแพร่หลายไปยังภูมิภาคอื่นๆและแพร่ไปทั่วโลก ประวัติของปรมาจารย์ท่านขงจื้อนั้นกล่าวได้เลยว่าเป็นผู้ที่ใฝ่เรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กในวัยเด็กของท่านขงจื้อเนี่ยนับว่ายากลำบากมากๆเมื่อบิดาเสียชีวิตใน ช่วงอายุได้ขวบปีจึงเป็นภาระใหญ่หลวงที่เป็นผู้ที่เป็นมารดาต้องเลี้ยงดูบุตรเพียงลำพังแต่ยังโชคดีอยู่บ้างที่ขงจื้อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตั้งแต่เด็ก จึงมีโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนมาน้อยครั้งมาก ขงจื้อได้ร่ำเรียนครั้งแรกตั้งแต่ในวัยสิบห้าปีได้ศึกษาอย่างจริงจังแต่ด้วยวัยสิบเจ็ดปีผู้เป็นมารดาก็มาสิ้นไปอีก ด้วยสติปัญญาเป็นเลิศอายุได้เพียงสิบแปดจึงได้เข้ารับข้าราชการ จากความสามารถที่มีบวกกับความซื่อสัตย์และตรงต่อหน้าที่ก็เป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่ภายหลังจึงได้รับการสนับสนุนให้ดำรงตำแหน่งผู้จัดการ ฉางหลวง ด้วยความสามารถของท่านขงจื้อเนี่ยเพียงไม่กี่ปีก็ทำให้แคว้นหลูพัฒนาไปอย่างมากว่ากันว่าท่านขงจื้อเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงทุ่มเทในการทำงานอย่างมาก แม้ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ก็ทำได้อย่างเต็มความสามารถดั่งที่ขงจื้อกล่าวไว้ว่า แม้จะให้ฉันไปเป็นเจ้าหน้าที่ ปศุสัตว์ฉันก็จะเลี้ยงดูมันให้อ้วนสมบูรณ์ดีทุกตัว หากให้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีฉันก็จะตรวจตราบัญชีให้ครบถ้วนไม่มีผิดพลาด เมื่อได้อายุสามสิบแล้วเนี่ย ท่านขงจื้อก็ได้ลาออกจากการรับราชการและหันมาทำหน้าที่เป็นครู โดยโรงเรียนที่ตั้งขึ้นเพื่อสั่งสอนลูกศิษย์โรงเรียนแห่งนี้นับว่าเป็นโรงเรียนเอกชนแห่งแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศจีน ซึ่งในขณะนั้นผู้ที่มีความรู้อ่านออกเขียนได้มีเพียงเหล่าขุนนางและบัณฑิตเท่านั้น ผู้คนส่วนใหญ่ล้วนไร้การศึกษาขงจื้อจึงเปิดโอกาสให้คนทั่วไปสนใจในการศึกษาได้มีโอกาสมาร่ำเรียนในช่วงแรกๆต่างมีผู้ดูถูกขงจื้อว่าไม่สามารถเป็นอาจารย์ที่ดีได้เพราะอายุยังน้อยเกินไปและไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการสอนหนังสือมาก่อนแต่ไม่นานขงจื้อก็ได้ลบคำสบประมาททั้งหมดเหล่านั้นโดยเฉพาะกับลูกศิษย์ ที่ได้รับการศึกษาจากขงจื้อต่างล้วนมีคุณภาพเป็นแบบที่ประจักษ์ นั่นจึงทำให้ขุนนางจำนวนไม่น้อยส่งลูกหลานของตนเองมาศึกษาหาความรู้กับท่านขงจื้อ การเรียนการสอนท่านขงจื้อนั้นเน้นให้ความรู้และวิชาการเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นส่วนสำคัญก็คือผู้เรียนต้องรู้จักพิเคราะห์ ความรู้ต่างๆให้ลึกซึ้งไม่ใช่เพียงท่องจำเท่านั้นนอกจากนั้นต้องรู้จักการนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาให้เกิดความรู้แบบใหม่ที่มีคุณค่ายิ่งกว่าเดิม <coughs> การศึกษาเช่นนี้นับว่าเป็นเรื่องแปลกในยุคนั้น แต่เดิมการศึกษาเนี่ยจะเน้นให้รู้ความเชื่อตามบรรพบุรุษและ ที่เรียนรู้สืบทอดต่อต่อกันมาเท่านั้นนั่นจึงทำให้ผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาขงจื้อจริงๆมีน้อยมากท่ามกลางลูกศิษย์ลูกหาประมาณ สามพัน กว่าคนมีเพียง เจ็ดสิบสอง คนเท่านั้นที่มีชื่อเสียงและสามารถสืบทอดความรู้ของขงจื้อได้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นขงจื้อก็ได้มีผลงานที่เขียนหนังสือออกมาเรื่อยๆซึ่งหนึ่งในนั้นคือที่รู้จักก็คือหนังสือชุนชิวหนังสือเล่มนี้เป็นการเขียนถึงบุคคลและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในแคว้นหลู่ตั้งแต่ช่วงปี เจ็ดสองสอง และ สี่แปดหนึ่ง ก่อนคริสตศักราชนับว่าเป็นหนังสือที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง ในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีการริเริ่มใช้กระดาษในการจดบันทึก จึงเขียนตัวหนังสือลงไปในแผ่นไม้แทนผลงานเช่นนี้เป็นชิ้นที่ขงจื้อทำอย่างตั้งอกตั้งใจแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใดก็ตามลูกศิษย์บางคนเห็นความลำบากของผู้เป็นอาจารย์จึงอยากแบ่งเบาภาระโดยการช่วยเขียนแทนในบางส่วนแต่ขงจื้อนั้นก็ปฏิเสธเพราะเห็นว่างานชิ้นนี้เป็นผลงานที่ตนต้องรับผิดชอบ ไม่อาจทำให้เกิดความผิดพลาดและ ข้อควรหาต่อชนรุ่นหลังได้ นะครับอืม หนังสือชุนชิวเป็นผลสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อขงจื้ออายุเจ็ดสิบเอ็ดปีกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ใช้อ้างอิงในเหตุการณ์ระหว่างที่หนังสือชุนชิวยังมีผลงานสำคัญด้านอื่นๆอีก อาทิเขียนว่ามีชื่อเสียงกว่า สามพัน บทภายหลังได้นำรวบรวมมาเป็นหนังสือบทกวี ซื่อจริงนับว่าเป็นบทกวีเล่มแรกของประวัติศาสตร์จีนโดยรวบรวมมาไว้สามร้อยห้าบท ในตอนที่ขงจื้อยังมีชีวิตนั้นได้สร้างผลงานที่ประจักษ์หลายอย่างแต่ก็ไม่ได้สร้างศาสนาขงจื้อ เป็นอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบันขึ้นมาความจริงแล้วยุคนั้นขงจื้อได้ทำหน้าที่เป็นนักปราชญ์แล้วก็ไม่เคยยกย่องตนหรือคำสอนของตนให้กลายเป็นศาสนาเลย แต่ยังคงทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนและแสวงหาความรู้จนวาระสุดท้ายของชีวิต นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับประวัติของท่านขงจื้อนะครับสำหรับ อี พี แรกก็จะประมาณนี้ โดยรวมแล้วก็ดูแล้วท่านก็เป็นคนที่มีมุมานะนะครับ ดูแล้วมีความพยายามค่อนข้างสูง จริงๆผมผมว่าเขาสุดยอดอยู่แล้วล่ะ เพราะว่า สองพัน ปีแล้วชื่อเสียงทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่อ่ะ ยังมีคนพูดถึงคำคมท่านอยู่อ่ะ นั่นก็ บอกได้ถึงความพยายามของคนคนหนึ่งได้แล้ว มันก็ทำให้เห็นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ แม้ว่าท่านขงจื้อจะเป็นคนที่สำเร็จคนหนึ่งในประวัติศาสตร์แผ่นดินจีนเนี่ย แต่ลูกศิษย์ลูกหาที่มีเยอะถึง สามพัน คนก็สำเร็จเนี่ยสำเร็จได้แค่ เจ็ดสิบสอง คน ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนเนี่ยมันประมาณแค่ ไม่ถึงประมาณ ห้า คนในร้อยได้มั้งครับ หมายความว่าในร้อยคนเนี่ยจะมีคนสำเร็จได้แค่ ห้า คนเอง โดยอัตราค่าเฉลี่ย ซึ่งมันก็เหมือนกับปัจจุบันนี่แหละ คนที่รวยและประสบความสำเร็จจริงๆมีน้อยมาก ซึ่งมันจะต้องมีความพยายามมากๆเลย หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเรียนกับใคร คุณจะดู Podcast ดีแค่ไหน คุณจะทำอะไรมาแค่ไหน คุณจะใช้เวลาทำอะไร มันขึ้นอยู่กับคุณล้วนๆเลยครับ เพราะว่าการที่คุณจะเป็นหนึ่ง ห้าคนในร้อยได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับ ใช้คำว่าไม่ง่าย แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ อยู่ที่ความพยายามครับ ความมุมานะของคุณ แล้วก็อะไรหลายอย่าง แสวงหาความรู้มัน เมื่อคุณแสวงหาความรู้ไปเรื่อยอ่ะ คุณนั่งฟัง Podcast คุณฟังไปเรื่อย ฟังไปเรื่อยเนี่ย อันไหนที่คุณชอบคุณจะเริ่มจด เริ่มจด แล้วคุณอาจจะเริ่มลงมือทำ ทำไปเรื่อย เดี๋ยวทุกวัน สักวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะ ผมตอบไม่ได้หรอกว่า มันมีเป็น เป็นร้อยเป็นพันวิธีอ่ะ มันเยอะมากนะครับ มันมีแบบอย่างให้เราดูเยอะแยะ ต่อให้เราจะทำเหมือนเขา แต่เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะ เออ แบบนี้ก็มีนะครับ แต่อาจจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมหน่อย นะครับผม ผมเองก็ใช้เวลานานกัน แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน ช่างมัน เรื่องนั้นผมมีหน้าที่แค่ทำของผมให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตอนแรกนะครับสำหรับบทเนื้อหาของท่านขงจื้อนะครับ ก็คือประวัติของตัวท่านเอง เดี๋ยวเรามาพบกันต่อ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมผ่อนคลายหัวใจของคุณด้วยนะครับ Relax in Heart สวัสดีครับผม